สวรรค์ สวรรค์ที่อัลลอฮ์ให้นะนะ คนที่เข้าสวรรค์อัลลอฮ์เมตตา
ก็ใช่ครับ
ไม่ใช่เพราะละหมาด ละหมาดถ้าจะเอาสวรรค์เนี่ยละหมาดวันละห้าเวลานี่ก็ไม่พ้นจะไปอันแรกกับสวรรค์นะไม่ใช่ ก็ผู้มันบอกว่า
อัลลอฮ์เขาเมตตาเหรอฮะ ย่อว่าไง
ละหมาด ละหมาดห้าเวลาเนี่ย ละหมาดเนี่ย มันก็ว่าอัลลอฮ์เนี่ยให้ลูกตามาข้างเอาข้างเดียวแล้วมีสองข้าง ให้มาดูโทรทัศน์เนี่ย
อ่า
เขาว่าเนี่ยยังไม่สายนะ
อ่า
ให้มา ว่าให้มาดูโทรทัศน์ข้างเนี่ย สมมติว่าตอบแทนบุญคุณอัลลอฮ์ให้เนี่ย ทำอิบาดัตห้าร้อยปีเนี่ยเฉงนี่ไม่รุน แล้วสองข้างล่ะแล้วให้มือไหมล่ะ ให้ลูกตามาดูโลก ทำอิบาดัตนะห้าร้อยปีเนี่ยเขาว่าเฉงนี่ไม่รุนแล้วหรอแล้วจะไปเอาแค่ละหมาดแค่นี้เราจะเอาไปเอากับสวรรค์มันไม่ใช่อัลลอฮ์ให้สวรรค์อัลลอฮ์เมตตา ที่ได้เข้าอ่ะอัลลอฮ์ให้เมตตาที่ได้เข้า อิบาดัต อิบาดัตแค่นี้เราจะมาสวรรค์ มันพูดมาพอกันมาละ
เราก็บอกว่าเอ้ย ละหมาดห้าเวลาเอ้ยห้าเวลานี่กันได้สวรรค์แล้ว อัลลอฮ์เราก็ไม่อยากจะมาพูดว่าแต่ คนมาเรียนกัน
ตอนนี้ว่าไอ้ด่านด่านสัญญานะก็อย่างหนึ่งทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเราไม่มีสัญญา
อัลลอฮ์เนี่ยไม่ผิดสัญญาอยู่แล้วแต่นี่ว่าเราก็บอกเออมึงทำเถอะ
เออ ตอนนี้ด้านเอติกอต้องไปอย่างหนึ่งไปทำอิบาดัตไปหวังโน่นหวังนี่ไม่ได้แล้วก็อิบาดัตพ่อค้า ทำไม่มี มันต้องมีกุศลมีตะวันตัว ไม่มีตะกับโบสไม่มีอะไร
เออเราก็
แล้วต้องไอ้นั่นเดินมาจากบ้านที่ว่ายี่สิบเจ็ดเท่าเนี่ย นะละหมาดยี่สิบเจ็ดขาเท่าเนี่ย อาบน้ำละหมาดออกมาจากบ้าน อย่ามาอาบน้ำสุราให้หมด แล้วก็เดินมา กล่าวละสิบความดีเนี่ยมานี่มามัสยิดทำจิเกตเลยมาไม่ใช่ห้ามันไม่ใช่มาก็แวะบ้านโน้นบ้านนี้ เรื่อยไป มาละหมาดแวะโน่นนั่นมันเจตนาไม่ใช่มาละหมาดสุขละ เอาแวะโน้นแวะอันนี้คุยโน้นนี่ไปเรื่อยเราถึงเวลามานั่งอย่างนี้ไม่ขึ้นรอให้เขาอ่านคุตบอก่อน
เออ
มันจะงั้นมันจะไปได้อะไรละการละสิบความดีมันไม่ใช่ มันต้องอาบน้ำละหมาดจากบ้านเรียบร้อยแล้วเดินมาแต่มันก็มีเจตนามามัสยิด ไม่งั้นมัน
มันละเอียดอ่อน
อิบาดะห์เราจะถึงตัวอันแล้วมันใช่ ง่ายๆแล้วก็ด่าน ด่านก็ตรวจเนี่ย ไม่ ไม่ผ่านแล้วก็บอกเอาไปฟาดเจ้าของ เอาไปฟาดเจ้าของ ไม่ใช่
ไป
ฮะ
ไปยัง
ไป